www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือกะฉ่อนดอทคอม ในโหมดของกะฉ่อนพากินพาเที่ยวครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศหรูหราแบบนี้ครับ เป็นที่ไหนไม่ได้ครับ นอกจากภัตตาคารสำเภาแดง เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำอ้าวมาดูกันเลยครับ ผมนั่งอยู่กับผู้จัดการร้าน เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับผม
เอาละวันนี้เห็นอยู่ต่อหน้านี่เขาเรียกอะไรครับ คุณพี่ครับ
ตัวนี้รายการตัวนี้เขาเรียกว่ามัจฉาติดเกาะฮะ
มัจฉาติดเกาะ
ครับผมทีนี้เนี่ยผมทำออกเขาเรียกว่าดีไซน์ให้ออกมาแบบว่าเขาเรียกมันออกมาแนว modern หน่อย
โมเดิร์น
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้ที่เป็นเขาเรียกว่าจุดหัวใจสำคัญปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าออกเป็นแนวแบบ สมุนไพรไทย จะมีรสชาติของในตัวในเนื้อปลาแต่ละตัวเนี่ยออกเปรี้ยวแล้วออกรสจัดหน่อย
อ๋อ
ครับผมโดยไปถึงที่ว่าเราคำนึงถึงสมุนไพรไทยที่ว่าเครื่องเต็มเครื่องด้วย
เนื้อปลานี่พอเคี้ยวไปปั๊บนี่จะรู้สึกได้ทันทีว่า
เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในครับผม
กรอบนอกนุ่มใน
ครับผมแล้วรสชาติปุ๊บเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะมีเขาเรียกเปรี้ยวๆติดปลายลิ้นแล้วก็หายไป
โอ้ยพอแล้วครับโอ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอบรรยากาศมันจะเป็นลักษณะ feel แบบนั้นฮะ
อธิบายอย่างนี้แล้วน้ำลายมันไหลจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่คือภัตตาคารสำเภาแดงนะครับสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับถ้าเกิดจะมาทานที่นี่
อยู่ถนนเจริญนครนะฮะ
ซอย
ซอย 15A นะครับซึ่งตรงข้ามกับห้างเสนาเฟส ครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากจะสำรองจองที่นั่งนี่โทรมาที่เบอร์อะไรครับ
ก็เบอร์โทรได้เลยฮะก็081ฮะ713 9749ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าดูคลิปนี้แล้วมาจากคลิปนี้นี่มีส่วนลดไหมครับ
โอ้จัดให้เลยฮะ20%เลย จัดให้เลยครับผม
20% โอ้โหอย่ารอช้าครับท่านผู้ชมครับได้ดูแล้วหิวหิวอย่างนี้ก็มาเลยครับที่ภัตตาคารสำเภาแดงนะครับอ่ะรายละเอียดต่างๆอยากจะชมเยอะๆกว่านี้ก็ไปที่กระฉ่อนดอทคอม วันนี้ขอบคุณผู้จัดการร้านมากนะครับ
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ ท่าทางอร่อยแน่ใช่ไหมครับเนี่ย
ชัวร์ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูสักชิ้นดิกรอบนอก
ชัวร์ฮะ
รังสรรค์ผลงานโดยกระฉ่อนดอทคอม